เอาละครับค่ำคืนนี้วันที่หนึ่งธันวาคม
Occasion. One on their long ago.
วันอาทิตย์นะครับ
Now it's a matter of who will dominate on the pitch.
จะมีการเตะขึ้นของ
Big characters on the big stage. What a prospect.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
All the drama next here on E A T V.
แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรับ
We're at the magnificent venue known as Old Trafford, Manchester.
เปิดบ้านรับการมา เยือนของเอเวอร์ตัน
My name's Guy Mowbray. I'm joined by Sue Smith in the commentary position, and it's a game from the Premier.
It's a pleasure to be here.
นัดล่าสุดแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดเพิ่ง
Anticipating a good game today and an atmosphere to match.
ชนะมานะครับ
Certainly been buzzing in here ahead of kick-off.
ส่วนสถิติทั้งสองทีมที่เจอกันมาห้านัดหลังสุดแมนยูไนเต็ดไม่แพ้เลยครับสักนัด
Hopefully we're
แต่ว่านัดนี้เป็นนัดที่สองของโค้ชคนใหม่ครับ จะทำได้หรือเปล่าวันนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับเรามีการเดินจับมือเกิดขึ้นแล้ว แมนยูหลังอันดับสิบสามนะครับส่วนเอเวอร์ตันหลังอันดับสิบห้า
Here's how Manchester United line up.
หลายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Andre Onana in goal. Diogo Dalot plays alongside Lisandro Martinez as the centre-backs.
คาดการว่าโกเป็น โอนาน่าครับ
They go with a single striker leading the line. This is how Everton line up.
Well, no real surprise to see they're also set up in the same formation.
ส่วนรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงเอเวอร์ตัน
It's just how effective those wide players can be. The onus is really on them to attack those bylines and turn their fullbacks.
จอร์แดนพิกฟอร์ดเป็นผู้ รักษาประตูครับ วันนี้ วันนี้มีการคาดหวังจากเหล่าแฟนๆและ กองเชียร์นะครับ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคลียร์ก่อน
We're underway.
บูโน่ ฟาร์นันเดส ฮอยลุนไหลออกมาข้างครับ กานาโชกับแอนโทนี
Anthony. And he's being urged to shoot.
ฮอยลุนจ่ายมาให้บูโน่ตอกส้นนี่กัน สองคนครับแล้วก็ไหลแต่
Great chance here.
ติดครับ
That is a magnificent intervention.
เอเวอร์ตันแก้ออกมาได้ครับดันคอส
Abdoulaye Doucouré. This could be threatening.
มิกเนลนะครับ กระชากมาสุดเส้น วนออกมาไหลเข้ามากลางครับดอนคอสได้โอกาสนี้เข้าขวาแต่ว่าติดครับ
That's where it ends, with possession lost.
มาติเนสส่งออกมาแล้ว ครับ เมสันเมา เมสันเมา ก็เอาไหลส่งเร็วครับ มาให้ฮอยลุนอ้าฮอยลุน
Dear,
จ่ายคืนเสีย
erring back to say the least.
ครับลูกนี้ เมสัน เมาขยันครับตัดลูกมาได้แต่ว่าจ่ายติดครับ
Good work to recover possession.
การเนี่ย
Abdoulaye Doucouré.
ยัง ยังไหลเร็วมาครับ
Set up the chance.
เห็นสัน แต่ว่ายังผ่านไม่ได้ครับของหลังแมนยูยังรับกันเหนียวแน่น มาติเนสจ่ายมาให้เดลเลิฟ
Fernandez.
ไมนูฮอยลุน
Antony. Sweeping it nicely here.
กานาโช
For all the keeping of the ball, they've gone nowhere.
ติด ครับ แมนยูวันนี้เป็นแผน สี่ สาม สาม เอ้ย สี่ สาม สี่ นะครับ
Dominic Calvert-Lewin.
เอ้ย ไม่ใช่สาม สี่ สาม นะครับ
Garner. Pushing forward with options available now.
โดคัส ติดครับ
But that's where any chance of anything developing disappears.
กานาโช กานาโช แอนโท นี
Unsurprising who we've picked out as our player to watch here. What are we expecting to see from him today, Sue?
แอนโทนีเล่น กับกานาโช
Well, he's just a natural goal scorer.
ครับ
Ice cold when he gets into a goal scoring position.
กานา โชไหลขึ้นมา
The defence are gonna have to be on their toes, switched on, if they're gonna stop him here today.
ดอลโล ไมโน แอนโทนี แอนโทนีเข้าซ้ายแล้วก็ยิงครับ โอ้โห
Maybe that's a misconnection with the ball and well, well wide.
ยิงออกไปเลยครับ โอ้โหแฟนๆแบบเสียใจแล้วลูกนี้ สิบหกนาทีผ่านครับ ยังยังไม่ค่อยมีโอกาสบุกกันเท่าไหร่ครับทั้งคู่ กาน่า กาน่าวนมาหนึ่งทีแล้วจ่ายคืนหลังครับ
James Garner.
กาเนอร์
James Tarkowski.
โฮวสกี้
Ashley Young.
แอสลียังครับ
It's still level, but this attack could see that changing.
กาเนอร์
Abdoulaye Doucouré.
โดเคอร์ส
Idrissa Gueye.
กาน่า
An attack of genuine promise now.
ไหลมาครับ ดูคู ดูคูไหลมา เร็วแล้วลูกนี้เฮนเดอร์สันติดมาตินเนสครับ
Forward progress continues with a good ball. Promising looking attack, but it's come to nothing.
ไมนู ไมนูเล่นเร็วเลยครับหอยลุนโดนล้อม ห้าหนึ่ง ครับตอนนี้ จ่ายคืนมาให้บูโน่ ฟอร์นันเดส บูโน่ ฟอร์นันเดสไหลเร็ว กานาโช กานาโชจี้เล่นกับแอนโทนี ไมนู อ้าวจ่ายมาให้หอยลุนครับลูกนี้แต่ว่าติดครับ แอสลียัง ดูคู
Calvert-Lewin.
คาเวสลีวินเอาหลุดแล้วครับแฮนเดอร์สัน แฮร์ริสัน แฮร์ริสันจ่ายมากลางลูกนี้ดูกู ดูกูยิงโอ้โห เซฟโอนาน่าครับลูกนี้ จะเล่นเตะบอลเร็วครับลูกนี้ เอเวอร์ตัน โยนมาแล้วมงติดดาโล
It goes.
ครับ
It's not properly away yet.
ไมนูเคียวว่า
The play just breaking down a little here.
เมสัน เมา มาลาเซีย มาลาเซีย
Trying to force a mistake.
อ้าวปล่อยให้ลูกออกไปครับ
That will be a throw-in now.
โอกาสสูสีนะครับทั้งคู่ มาลาเซีย บรูโน่
Fernandez.
ฟร์นันเดส
Antony.
แอนโทนีกับไมนู
Now Lindelof.
วันนี้การคาดการณ์นะครับ แมนยูน่าจะชนะนะครับผม นัดนี้
Mason Mount. There could be something building for United now.
ฟอร์มแมนยูตอนนี้กำลังเข้าที่ครับ ไมนู
Some good work to win it there. A chance now for a quick transition.
แต่ว่าลูกนี้โดนจี้มา แฮร์ริสัน แฮร์ริสันยังไปไม่ได้ครับ แล้วก็ม้วนมาจะไปเอง โอ้โห
The defence
จะผ่าน สองกี้
done its job to stop any trouble brewing.
คืนมา ลินเดเลฟ บูโน่ ฟร์นันเดสจ่ายเร็วครับ เมสันเมาส์ จี้ จี้มาครับ สุดเส้น สุดเส้นอยู่ไหลเร็วครับ หอยหอยลุน หอยลุนดึงหลอกสองทีแต่ว่าติดครับ
And they've got it back now.
ฮาริสันส่งมากลางครับ กาน่า กาน่าวนออกซ้ายเลยครับ
Dwight McNeil.
มิกเนล
Mykolenko.
คาลิงโก
Gay.
กาน่าครับ
Dominic Calvert-Lewin.
ครับ โอ้
And that has been flagged as offside.
โห เกิดอะไรขึ้นครับ
Yeah, they've got to be more aware of the situation here.
ลูกนี้ โอ้เป็นออฟ ไซด์ครับ
Have another touch, another time to get back into position.
ล้ำ หน้า โอ้โห ลูกนี้กรรมการบอกเป็นล้ำหน้าครับ ดาโลโยนมา ลูกนี้หอยลุนบ่งให้ฟูโน่ บูโน่คืนกลับมาครับ
Lindelof.
เลนดิเลิฟ ไมนู ไมนูเล่นกับบูโน่บูโน่
Bruno Fernandes. This looks promising from United.
จ่ายคืนมาเล่นเร็ว แต่ว่า โอ้โห เอาได้อยู่ครับ
Really good interception to take the ball.
เมสันเมาส์ หอยลุนเข้า โอ้โห อ้าว หอยลุนยังได้อยู่ ยังไงครับ หอยลุนขยันครับลูก
Given a moment on the ball and possession switches.
นี้ แต่ว่า อ๋อ เป็นลูกเตะมุมครับ
Opportunity for United to get ahead now with the corner.
You can listen to that. They're really getting behind their team, and I'm sure they sense a goal's coming here.
บูโน่ ฟันเดส ยังไงดีครับ เล่นสั้น ครับกานาโชโยนมาลูกนี้มงลูกลูกโอ้โห
They take a short
ติด ครับ
That was a really good chance.
super save ไปเลยครับลูกนี้ เลนดีเลิฟ เมสันเมา โดนสกัดออกมาครับ ดูกู ดูคู
Counter-attack coming, away they go.
ดูคูจ่ายเร็วมา แฮร์ริสัน แฮร์ริสัน
Pushing nicely upfield here.
<coughs> ติด ครับ
Well, they were getting interested there, but not anymore.
มาเลเซีย เมสันเมา จีมา
Mount.
จีมาดีมากครับโอ้โหแตะมาอืแต่ว่าติดครับแอสลียัง จบไปแล้วครับครึ่ง แรกศูนย์ประตู
The first half comes to an end here in Manchester.
ต่อศูนย์ครับผม เอฟเวอร์ตันเกือบพลาดท่านะครับลูกนี้
He hasn't hit the heights we know he's capable of to this point.
นี่ครับฮอยลุนไม่มี โอกาสเลยครับวันนี้
Really get better from here on in.
There's definitely more to come from him. He's just been a bit quiet, and at times he's made decent runs, but his teammates haven't found him.
ครึ่งแรกยังศูนย์ ประตูต่อศูนย์ครับ
I'm sure if he gets a chance in the second half, he'll take it.
ครึ่ง หลังจะมีการแก้เกมยังไงของทั้งสองฝ่าย เริ่มครึ่งหลังขึ้นมาครับเอเวอร์ตันได้เคลียร์บอล
Ball is rolling and the second half is underway.
การเนอร์ ดูกู ดูกู จ่ายมาลูกนี้เลี้ยงมาจี้เลี้ยง
It's good, strong play.
จี้วนกลับมา กาหน้ากับดู กูครับ
Really good pass.
อ๋อติด เรียบร้อยครับบูโน่ฟัน
Encouraging signs to the attack, but it hasn't led to anything.
เดสจ่ายมาให้มามาเลเซีย เมสันเมาส์ เมสันเมาส์เมสันเมาส์หลอกครับ ยังได้อยู่ก็ไปต่อครับเมสัน เมาส์
And there could be something on in a moment.
มาเลเซียกลับเล่นบูโน่บูโน่ไหลมาไมนู แอนโทนีไมนู ไหลมาบูโน่ยิงติดเซฟพิกฟอร์ดครับโอ้โห
Work from the keeper to avert the danger.
ครึ่งหลังแก้เกมมาดีครับ
Gay.
มีโอกาสได้ยิงเลย
Doucouré.
มิกซ์เนล ไหลมาครับ ไม่ล้ำหน้าครับแต่ติด
Perfectly anticipated, really well won.
แอนโทนียกมาโอ้โหลูกนี้กานาโช กานา โชจี้แล้ว
Now what comes next?
แอนโทนีเข้าขวาฮอยลุนฮอยลุนเลี้ยงมาเข้าเท้าดึงกลับแล้วยิงหนึ่งศูนย์เลย
Antony? For it.
ครับโอ้โห
There it is! That's the breakthrough, and fully deserved, you have to say.
มาเลยครับประตูแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เลยครับท่าวิ่งดีใจต้องมันดีใจกับโค้ชครับ โค้ชใหม่ครับนี่ครับลูกแรก
Well, take a look at this. The manager won't be happy with how his team defended there.
ปลด ล็อกความกดดันจากครึ่งแรกไว้นะ ครับ
You've got to get big.
ครึ่งแรกไม่มีโอกาสได้ยิงเลย
Show some fight when you're trying to win the ball back. It's just not good enough.
นี่ครับ หลังจากไปวางแผนมาใหม่ มีโอกาสครั้งแรกก็เป็นประตูเลยครับฮอยลุน
Well, we've had to wait until the second half, but finally the deadlock has been broken.
นาที ที่ห้าสิบห้าหนึ่งต่อ ศูนย์ครับ ดูกู
Jack Harrison.
แอลิสันเล่นกับดูกูครับ
Tarkowski.
เทวาซอฟสกี้
Idrissa Gueye.
กาน่า ยกมาสวยครับลูกนี้แต่ว่าซอฟสกี้
Tarkowski.
วนออกมาครับ ยังไปไม่ได้ครับลูกนี้วนออกมา กาเนอร์
Attack of genuine promise now.
ดูกู เอาติดครับดาโล
And stopped in their tracks with a change in possession.
กานาโชครับ แอนโทนีกานาโช
Dalot.
ดาโล
Lindelof.
ลินดีเลิฟยกมาเล่นกับแอนโทนีครับ
Antony.
สองคนนี้เข้าขาจริงครับดูครับ โอ้โหแต่ว่าแอนโทนี
Tidy possession there.
โช ว์เยอะไปครับเสียบอลเลยครับ ลูกนี้
Abdoulaye Doucouré.
กาเนอร์
Idrissa Gueye.
กาน่า กาน่าครับ มาแล้วไหลออกมา
Good passing, not looking to force it just yet.
เอาละครับเอเวอร์ตันตอนนี้บดนะครับพยายามแบบหาทาง เจาะเข้าไปให้ได้
Now a sense that something could happen from this. Looking to put the cross in.
แฮร์ริสันแฮร์ริสันโดนมาลาเซียสกัดออกหลังไปเลยครับ มีการเปลี่ยนตัวครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเลเซียเปลี่ยน มาคัสแรชฟอร์ดลงไปเติมครับ
Here it comes.
มงลูกนี้โอนาน่าเซฟได้แล้วก็มงซ้ำอีกทีไปเรียบร้อยเลยครับ
And it's in at the second time of asking.
โอ้โห
Where was his defence?
หนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยครับลูกนี้
Inexcusable.
Well, looking at the replay, this is a really good initial save.
นี่ครับโอ้ โหเซฟ
You've got to feel sorry for him that the ball falls to an opponent.
ได้ครับมงซ้ำอีกที ลนเดียวครับโล่งๆ
I'm not sure he could have done much more, to be honest.
โอ้โหลูกนี้โอนาน่าเต็มที่แล้วครับ
And away we go again at one all. Martinez. Mason Mount. Lindelof.
ลินดีเลิฟไหลออกมาเมสันเมาส์ เมสันเมาส์ยังไงครับจี้มา เอาเพื่อนมาบังให้ครับแต่ว่าติดครับ ลูกนี้
The approach play looked encouraging.
แรดฟอร์ด เพิ่งลงมาฟิตๆ
Good defending to snuff that
ครับสไลด์ไปแล้วครับโอ้โห ลูกนี้
Jack Harrison.
กะเอาขาหักครับลูกนี้ อ้าวหลุดมาแล้วครับ
Behind.
ดูกู ดูกูเล่นกันสองคนแต่ว่าติดดินเลย
Crucial tackle to deal with the danger.
ครับโอ้โห เปลี่ยนมาครับไมนูออกครับ อีริกเซนลงมาเติมครับ แมนยูเปลี่ยนกองกลางครบสามคนแล้ว โยนมา
Played in now.
ลูกนี้อื มอีเล็กเซนม
It's only halfway clear.
งออกครับ
This could be threatening.
มิกเนล เล่นกับมิกเนล สองคนแต่
Yet to find a way to goal.
ว่าติดครับ จ่ายมาให้เมสันเมาส์โยนออกฉีกมาเลยครับ
Defence does its work.
แอนโทนี ดาโล กานาโชครับ เลี้ยงไปจี้สุดเส้นให้ อีริกเซนจ่ายมาให้ฮอยลุน
Christian Eriksen.
ฮอยลุนหนึ่งสาม
And the work pays off as they get the ball back.
ยังไม่ ผ่านครับ ฮาริสัน จ่ายคืนมาครับแอสลียังโยนกลับมาลูกนี้สวยจริงครับ
Ashley Young. Jack Harrison. Now there might be a chance as they keep it moving.
แฮร์ริสัน แฮร์ริสันติดมาติเนสนะ ครับ
Good strong tackle. It'll be a throw-in.
แอสลียัง ลาสตอม
Chance to deliver into the box.
มาแล้วแฮร์ริสันไหล มาเบโต
Now what can they do from here?
เบโตยิงโล่งๆแบบนี้โอ้โห
Take the lead. Well, off the bench and on the score sheet.
ขึ้น นำไปเลยครับสอง ประตูต่อหนึ่งครับ
What a way to make an impact.
เกิดอะไรขึ้นกับแมนยูครับค่ำคืนนี้
Well, have a look at the replay. It's a good finish, but
จ่ายมา โล่งๆเลยครับ
goalkeeper should have that area covered. He couldn't shift his feet in time to save it at the near post, and he's gonna have to try and recover from that mistake quickly.
นี่ครับโอ นาน่า เบโตยิง เต็มข้อครับโอ้โหทะลุโอนาน่าไปเลยครับ
Well, an exciting climax to an exciting game.
แอนโท นี
But is there enough time left for a response?
บูโน่ฟาร์นัน เดส
And a real sense of urgency here.
หอยลุน
Could they equalise from this?
หอยลุนกระชากเข้าขวาแล้วยิงติดครับ แรดฟอร์ดซ้ำอีกทีก็ยังติดอยู่ครับ
Well, any chance has gone for now.
<coughs> อีริกเซน แรดฟอร์ด มาครับแรดฟอร์ดโดนสกัดครับแฮร์ริเซน
Careless there as the ball changes hands.
แฮร์ริสัน
There's a chance for the breakaway here.
จี้ออกมา สุดเส้น แอสลียัง ดึงกลับมาครับ
Tarkowski.
ฮิมันซอฟสกี้ครับ
Jesper Lindstrom.
เอสตอม กาน่า
Mykolenko.
มิคาลิโก แอนโทนีสกัดบอลได้ครับห้าทีสุดท้ายครับแมนยูจะ
Bruno Fernandes.
ตีเสมอได้หรือไม่ ครับ
Well, the fans are certainly doing their bit, really pushing the team on.
หอย ลุนยกออกมา แอนโทนี
Just need to be clinical now.
แอนโทนีไหลมาติดสกัดกาน่า
That
ครับ
has stopped any potential danger.
เบโต เบโตขึ้นมาครับ
Jesper Lindstrom.
เลสตอมเลสตอม อย่างไงครับไขว้ หลอกสองแล้วลูกนี้หลอกมาสาม
His marker here.
แต่ติดลินเด
Oh, what a tackle to break up the play.
เลิฟครับ ซีเซ็ก
Rashford.
มาเลยครับ ไหลมาเร็ว ครับ
They take advantage here.
หอยลุ น
Time's starting to be the enemy now.
หอยลุนเล่น กับรัตฟอร์ดรัตฟอร์ด เซอร์เซ่ครับโอ้โหม้วนกลับมาลูกนี้
Rashford.
รัตฟอร์ดไหลให้หอยลุน หอยลุน
Will it open up for him?
ยังไง โอ้โหเรียบร้อยครับช่วงทดเวลาแล้ว
The building.
แล้วก็เป็นทดเวลาโอกาสสุดท้ายของเอเวอร์ตันครับ
And nicely and in.
จะมีอีกลูกไหม อื
It was looking good,
ม
but ultimately nothing doing.
ติด โอนาน่าครับ และกรรมการเป่า นกหวีดหมดเวลาครับ
There we are, here, and it's Everton fans who are celebrating, having watched their side win all the points.
เอ ไอทำนายว่าวันนี้เอเวอร์ ตันจะเป็น
It wasn't much in it, to be honest.
ฝ่ายชนะนะครับ
It was a real competitive game. There were chances at both ends, and they probably just about edged it overall, though.
และ เพื่อนๆคิดว่า ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกัน
Deserved the result in my opinion.
ไว้ได้นะครับ
We know he can be a real handful, and he's certainly been that today.
ส่วนแอดมิน มองว่าวันนี้แมนยูเอาแน่ๆครับสามคะแนน
A real solid performance from him. Crucial goal, but always working hard on and off the ball.
ยัง ไงก็ต้องชนะให้ ได้ครับค่ำคืนนี
He'll be happy with the win, I'm sure.
้ นี่ครับเรียบร้อยครับผม เอ ไอ ทายว่าสองต่อหนึ่งครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คู่ต่อไปสำหรับ ลิเวอร์พูลปะทะแมนซิตี้นะครับ